สระในภาษาไทย มีสามสิบสองตัว ต้องจำให้ได้ทุกตัวสามสิบสองตัวสระของไทย สระอะสระอาสระอิในลองท่องสิจะจำได้ไหม สระอีสระอึนั่นไงจำเสียงเอาไว้ว่าเรียกต่างกัน สระอือสระอูและสระอูใครๆก็รู้เพราะจำกันง่ายสระเอสระเอนั่นไงจำกันได้ไหมจำได้หรือเปล่า สระเอและสระแอ แม่แม่แม่สระเอสินั่นสระโอสระโอก็สำคัญจำกันให้มั่นสระของไทย สระอสระอสระอัวสระอัวท่องทีละตัวจะได้ขึ้นใจ สระเอียสระเอียท่องไว้จำกันได้ไหมสระเอือสระเอือ ต่อมาก็สระเออ สระเออเธอคงจำได้ สระอำและสระไอไม้ม้วนไม้มาลายจะเขียนต่างกัน สระเอาตัวรือและรือ ก็ถือเป็นตัวสระลือและลือก็เช่นกันนะ เห็นไหมจ๊ะมันจำง่ายเอ่ย
วันหนึ่งมีแขก มาแจกสิ่งของ อีกทั้งแลกทอง คนจ้องสนใจ เดินถึงทางแยก แขกพบไข่ไก่ แขกวิ่งว่องไว ขนไข่แตกเอย สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ เมื่อกี้ครูสาวก็ให้เด็กๆฟังเพลงเกี่ยวกับ สระ แล้วก็ให้เด็กๆฟังคำคล้องจองไป เด็กๆจ๋าเมื่อกี้เด็กๆฟังเพลง เด็กๆได้ยินเสียงสระอะไรบ้างคะเด็กๆบางคนบอกสระอา บางคนบอก สระอี บางคนบอกอะไรคะ สระเอ บางคนบอกสระโอ อันนั้นก็คือในเพลงก็เป็นสระที่เราเรียนไปหมดเลยนะคะวันนี้ พระเอกของเราวันนี้ครูสาวจะสอนสองสระก็คือ สระเอเด็กๆพูดตามด้วยนะคะ สระเอ สระเอ สระอุ สระอุ วันนี้มีพระเอกสองตัวนะคะสระสระอุ กับ สระอะไรคะเด็กๆสระเอ สระเอ สระอุ เดี๋ยวมาทบทวนพยัญชนะกันหน่อยนะคะเด็กๆจอจาน จอจานลอลิงลอลิง อะไรคะเด็กๆชอช้าง ต่อไป สอเสือ ต่อไปชอชิง งองูดอเด็ก ต่อไปอะไรคะเด็กๆคอควาย ต่อไป มอม้า ปอปลา พอพาน นอหนู ตัวอะไรคะหอหีบ ตัวสุดท้ายอะไรเอ่ย รอ เรือ อันนี้เราก็ทบทวนสระแล้วก็พยัญชนะให้เด็กๆนะคะเพื่อเด็กได้ฝึกอ่านฝึกจำ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ คำที่ผสมด้วยสระเอแล้วก็มีตัวสะกด เด็กๆดูคำที่หนึ่งเด็กๆดูเลยนะคะ คำว่าขอเอครูสาวก็จะใส่ตัวสะกดก็คืออะไรคะเด็กๆกอไก่ เด็กๆอ่านตามค่ะ ขอเอกอแขก ขอเอกอแขก ต่อไป จอเอกอแจก จอเอกอแจก เรามาดูตัวต่อไปตัวสะกดก็คือ งองู ครูสาวใส่ลงไป กอเองอแกง กอเองอแกงตัวต่อไป เด็กๆพูดตามไปด้วยนะคะ ดอเองอแดงดอเองอแดงอันนี้ที่เหลือเด็กๆใส่กับผู้ปกครองได้เลยนะคะ ต่อไปตัวสะกดที่มีตัวนอหนู เอาครูสาวใส่ลงไป กอเอนอแกน กอเอนอแกน ขอเอนอแขน ขอเอนอแขนที่เหลือเด็กๆก็ใส่กับผู้ปกครองที่บ้าน ต่อไปมาดูอีกหน้าหนึ่ง แถวที่หนึ่ง ตัวสะกดก็คือ กอไก่ ครูสาวก็ใส่กอไก่ลงไป กอไก่ลงไป เด็กๆอ่านตามค่ะจออุกอจุก จออุกอจุกลออุกอ ลุกลออุกอลุก แถวต่อไปดอเด็กเป็นตัวสะกดเอาครูสาวใส่ดอเด็กดอเด็ก เอาเด็กๆอ่านด้วยขออุดอขุด ขออุดอ ขุด จออุดอจุดจออุดอจุด แถวที่สาม ตัวอะไรคะเป็นตัวสะกด งองูครูสาวก็ใส่งองู งองู อาเด็กๆพูดตามยออุงอยุง ยออุงอยุงลออุงอลุงลออุงอลุง แถวที่สี่ มอม้า เป็นตัวสะกด ต่อไปชออุมอชุมชออุมอชุมดออุมอดุมดออุมอดุม แถวสุดท้ายตัวอะไรคะเด็กๆนอหนูเป็นตัว สะกด กออุนอกุลกออุนอกุลชออุนอชุนชออุนอชุนอันนี้ก็คือคำที่มีตัวสะกดกอไก่งองูนอหนู กอไก่ดอเด็กงองูมอม้าและนอหนู งานของเด็กวันนี้เหมือนเดิมครูสาวสั่งการบ้าน ภาษาไทยเล่มสีเขียวของเรา การบ้านครูสาวสั่งสองหน้า ยี่สิบห้าเหมือนตัวอย่างที่ครูสาวให้เด็กๆอ่านเมื่อกี้หน้ายี่สิบห้า และยี่สิบหก ย้ำยี่สิบห้าและยี่สิบหก สำหรับคลิปวิชาภาษาไทยวันนี้ครูสาวขอจบการสอนเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย